อ่ะ
เดี๋ยวให้เขาช่วยกันให้เขาช่วยกันพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วมาดูว่าเรื่องแรกคือเรื่องของใครใครในที่นี้เห็นลุกนิ่งๆแต่ขี้กลัวขี้ระแวงสุดๆอย่าเพิ่งบอกนะพี่ตั้มทาย
เรา เราเดาอ่ะนะ
เออ
นิ่งสุดตอนนี้ที่เห็นนะมีอยู่สอง
คือ
มีบอสกับโนอึล แต่ผมว่าบอส
พี่ว่าโนอึล
ชี้มาเลยหนึ่งสองสาม เห็นไหม สายตานี่เฉียบแหลมเฉียบคม
บอสคือยังไงแบบขี้กลัวขี้ระแวงเรื่องอะไรลูก
อ่าผมจะเป็นคนที่แบบ panic ในสิ่งที่ยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบว่าเวลามีใครมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะฟังแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ
แล้วแล้วเคยโดนเพื่อนๆแกล้งไหม
โดนพี่ๆทุกคนแกล้งครับคือผมคือจะเล่าเล่าเรื่องนี้ดีกว่าบ้านผีสิง
ทุกคนแกล้ง อ่า
คือผมเป็นคนที่แบบกลัว
ครับ
กลัวอะไรแบบนี้กลัวกลัวกุ๊กกูกลัวกุ๊กผี
อืม ไม่ต้องแล้วนะน้องหัวใจวายตายคุณไม่รับผิดชอบนะ
ไม่กลัวแบบผมไม่ได้กลัวแบบผีแบบเป็นแบบของที่ของจริงนะแต่ผมกลัวแบบผีที่แบบที่เป็นคนมาหลอกอ่ะ
อ๋อ
กลัวตกใจ
ใช่ที่ตกใจ
น้องก็สไตล์ขี้ตกใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละก็เลยแบบคือเหมือนเขาจะให้เล่นเกมเข้าบ้านผีสิงกันแล้วทีนี้ผมก็แบบผมก็งอแงเลยพี่ผมไม่เข้าได้ไหมผมกลัวเผื่อผมเป็นอะไรไปทำไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะเราเนี่ยอะไรมาเพิ่งมาให้อะไรเงี้ยไม่ได้เลย
ใช่ครับผมใช่ใช่ก็จะประมาณนั้นครับรู้สึก
โอ้โห เรื่องน้องมันสนุกมากเลย
ขอโทษครับ
เก่งมากครับพี่ตั้ม
เรื่องน้องน่ะสนุกเลยนะ ว่าไม่ชริงเดี๋ยวนะ ไม่ชริง พี่พูดถูกไหม
ลาก ลากเสียงด้วย
ไม่ชริ
ไม่ไม่จริงไม่จริง
ง
พีท
เออ
พีทนี่แหละ
พีทแน่ๆเลย
ใช่เหรอ
อุ้ย
เพราะเขาเป็นสายแบบแบบขี้ขี้แกล้งไงเขาจะแบบไม่จริง
ไม่ชริง ไม่ชริงเอาอย่างนี้เฉลยด้วยคนนั้นพูดคำนี้ออกมาเลย
เฉลยคือ
หนึ่งสองสาม
ไม่จริงไม่จริง
อื้อหนอ
ผมครับผมครับผมใช่ครับ
หนูพูดว่าอะไรนะ
ไม่จริง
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 ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมทำไมอื่นถึงชอบชอบพูดว่าไม่เชง
ผมไปอยู่เกาหลีมาหลายปีครับผมแล้วพอผมภาษาเกาหลีผมใช้ภาษาเกาหลีทุกวันแล้วตัวมันตัวภาษาเกาหลีมันไม่มีแบบจอจานจริงๆเลยมันมีแต่ตัวแบบเป็นชอช้างกึ่งจอจานนะครับผมก็เลยเป็นผมก็เลยติดแบบเวลาผมรีบพูดหรือแบบโลกๆอย่างเงี้ยผมแบบไม่จริงไม่จริงเงี้ยคือแบบมันติดไปแล้วอะครับ
ครับ อืม อ๋ออะไรที่เป็นจอจานเราจะออกชอช้างเนี่ยเหรอ
ใช่
ไปล้างชาน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงแบบชอช้างขนาดนั้นเขาเป็นแบบกึ่งชอช้างชอจานละกันเป็นจีอด
เออ
ไม่ไม่จริง
แล้วน้องไปอยู่กับเกาหลีไปทำอะไรตอนนั้นที่เกาหลีอะ
อืมอืม
อ๋อผมไปไปเรียนด้วยไป train ด้วยครับผม
อ๋อ
อ๋อไปเรียนที่เกาหลี
ก็ต้องพูดเกาหลีได้แบบ